สรุปผลการแข่งขันครับศึกจ้าวมวยไทยวันเสาร์ที่ 13 พฤษภาคม 2566 ครับแต่ละคู่เป็นอย่างไรบ้างนี่คือคลิปสรุปผลการแข่งขันทั้ง 4 คู่นำมาฝาก FC แฟนหมัดมวยกันครับผลคู่ที่1นะครับคู่นี้จบน็อกครับทับทิมแดงส.พงษ์อมรฝ่ายแดงแพ้น็อกยกที่1 3ต่อเงาะบางกะปิครับนี่ครับรูปภาพที่นำมาฝากกันวันนี้ครับแล้วก็คู่2ครับคู่นี้ให้ดูเป็นไฮไลท์เล็กๆน้อยๆนะครับเพชรจักจั่น ช.ห้าพยัคฆ์ครับ ชนะคะแนนธีรพลบำรุงศิษย์ครับคู่นี้ก็พลิก 12-1 ครับครบ5ยกแดงต่อ 5-1 อาศัยจังหวะแข้งซ้ายแล้วครับที่ต้องบอกว่าต่อยได้เรื่อยๆนะครับต่อยได้ดูต่อเนื่องนะครับส่วนเจ้าธีรพลเองก็ต่อมาอย่างดีเลยนะแต่ว่า เหมือนจะไม่ค่อยออกอาวุธหรือเปล่ายก5นะครับไม่รู้ยังไงครับแฟนมวยมองใครชนะก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับใต้คลิปนี้เลยครับแล้วก็คู่ที่3ครับคู่3ฝ่ายแดงบูคองศิษย์เจริญวิทย์ครับชนะคะแนนขาวผ่องศักดิ์ภิญโญแบบพลิก 4-1 ครับครบ5ยกเนี่ยแดงกลับมาต่อ 4-1 คืออย่างนี้ครับ ขาวผ่องเองก็เดินจับคอเสียบไปก็ดูสนุกครับแต่ว่ายก5นี่ก็โดนตีนซ้ายไป 3-4 แข้งเหมือนกันนะครับก็ดูชิงดำแล้วน่าจะแพ้แดงครับ ก็ถือว่าจบเกมไปแบบเนี่ยครับน่าเสียดายครับสำหรับขาวผ่องศักดิ์ภิญโญครับก็แพ้ให้กับทางวูคองศิษย์เจริญวิทย์ไปและก็คู่4คู่นี้ถือว่าขาดรอยนะครับ เพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีครับชนะคะแนนนักสู้บ้านแรมบ้าครับ3ยกร้อยละบาทครับหลังจากนั้นก็ไร้ราคาครับก็รอชูมืออย่างเดียวนะครับภาษามวยหูก็บอกว่ารอชูมือรอชูมือนะครับหลังจากนั้นก็ จบเกมครับเพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีครับชนะคะแนนนักสู้บ้านแรมบ้าแบบขาดลอยครับก็นี่เป็นคลิปที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับสรุปผลการแข่งขันศึกจ้าวมวยไทยประจำสัปดาห์นี้ครับใครยังไม่ติดตามฝากกดติดตามครับสถานีมวยไทยจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารวงการมวยใหม่ๆจากทางเราใครขี้เกียจดูนะกดติดตามช่องเราเอาไว้เลยครับมีสรุปผลการแข่งขันทุกศึกทุกสายที่นี่สถานีมวยไทยครับของมวยคู่นี้ก็แล้วกันครับพบกันใหม่คลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสบายดีสุขสุขคนเจอกันคลิปต่อไปครับ